สวัสดีครับผมสวนสุขใจของเรา วันนี้ อ่าจะมา อัปเดต จะเลี้ยงอาหารกบ ซื้อมา หนึ่งพัน ตัว เลี้ยงสามมื้อวันนี้วัน ได้สิบหกวันแล้ว ตั้งแต่ ซื้อมานะครับผม อลองดูนะครับผมว่า กบ สิบหกวัน จะตัวใหญ่ หรือจะตัว เล็กขนาดไหน นี่ครับ ภาพรวม อ่านี่ดูด้านนอก ด้านนอกสถานที่เลี้ยงนะครับ นี่ผมจะเลี้ยงลี่ในลี่ครับจะเลี้ยงในน้ำในสระ จะลองดูว่ามันโตดีหรือเปล่า ก็ผลออกมาก็สิบหกวัน ก็โอเคนะครับผม สวยงาม นี่ครับ อยู่กัน เกาะ อยู่กัน เพียบ อันนี้ กบหนึ่งพันตัว สิบหกวัน ก็สวย อ้วน อิ่มหมีพีมันทุกตัว แต่ตอนนี้ตอนเที่ยง ของวันที่สิบหกนะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะ เริ่มให้รับประทาน อาหารเนี่ยพูดแบบคนเลย <laughs> ให้กินอาหารเที่ยง ก็ช่วงนี้ก็จะเลี้ยง สามมื้อ นะ ก็ ไม่ลองละเลี้ยงกันจริงๆนี่แหละครับ <laughs> เคยเลี้ยงมาสองสามรุ่นแล้วครับทุกคน ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ดูแลแบบ เล็กๆก็ดูแลแบบใกล้ชิดหน่อย ดูพฤติกรรมการกิน ของเขาฮะเขาอยู่อย่างไงเขาชอบอยู่อย่างไง เขาจะชอบอยู่แบบนี้ครับ มีโคกเป็นสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำ ถ้ามีน้ำเยอะๆเขาก็ไม่อยากอยู่นะ อ่าพอดีเอา เอาที่คล้ายๆเหมือนในที่เขาตัดทำรองเท้า ยัดข้างล่างทำให้ลี่ลอยขึ้นมา อันนี้เขาอยู่เต็มเลยครับ ถ้างั้นไม่ยอมอยู่ นะเขาจะชอบอยู่บนบกแบบนี้ครับ ร้อน เขาก็ลงน้ำ ลงน้ำพอตัวเขาแห้งเขาลงน้ำลงน้ำ ลงน้ำเสร็จพอตัวเขาชื้นเขาก็ขึ้นมาอยู่บนบกครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกบสิบหกวัน กบเขาก็จะเลี้ยงประมาณสามเดือน ครับผมลองดูเนาะ ว่าชุดนี้จะเป็นยังไง จะได้ผลอย่างไร มีอุปสรรคอะไรบ้างเดี๋ยวก็ งี้เราบอกล่วงหน้าไม่ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะตามมาเองครับ ก็ต้องค่อยๆแก้กันทีละเปาะ ทุกคนเลี้ยงก็จะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ ความพร้อมของแต่ละบุคคล ของนี้เราพูดแทนกันไม่ได้ นี่ เยอะเลย พุงกลางทุกตัว เดี๋ยวอีกสักพักก็ จะลองเอาอาหารโรยให้กิน ก็จะลองดู โอเคนะครับผมวันหน้าจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ